โอลิเวอร์เคลียร์สิ
โอ้เอวเอวดูเอวไอ้วุ๊บ
เอายัง
นานๆทีเห็นมันเต้นนั่นน่ะปกติ
ต่อเลยไหมต่อเลยไหม
เต้นเลย
ต่อเลย
ชอบหน้าตาเลยแต่ถ้าเต้นอ่ะ
ต่อเลยต่อเลย
ถามเขาก่อนไหม
ปกติมันไม่เต้นนั่นแหละไอ้วูฟอ่ะ
ถ้าจะเต้นท่านี้ต้องเอาถุงดำคลุมหัวไว้ด้วยนะ
เอาถามถามน้องจอร์จก่อนไหมต่อได้เลยหรือเปล่า
ดาลี่เจ้ากระโตเกินไปน่ะตายสิ
วูฟเพลงยังไม่มีหนูเต้นอะไรนะ
ได้ครับได้ครับ แค่
แล้วก็ข้างบ้านเนี่ยเขาแจ้งมา
แย่เลย
เราต้องทำเวลานะนี่
ครับน่าจะประมาณสักสี่ทุ่มก็น่าจะโอเคนะ
ใช่ใช่ใช่
มา
เดี๋ยวสี่ทุ่มต้องไป แอล พี เอ็น นะ
เอ้ยชาวเล็กเก้
เกิดในครอบครัวระดับปานกลางแต่ชีวิตมันนั้นอยู่ในกรุงเมื่อความรักได้บังเกิดมันก็เลยต้องทำทุกอย่าง เก็บเงินทั้งปีมาผ่อนคอนโดกว่าจะได้โทรศัพท์ไอโฟนดูหนังที่ซีนิเพล็กซ์เดินเล่นกันที่เซ็นทรัลเวิลด์ หรือว่าความรักยิ่งใหญ่กว่าเงินในกระเป๋าไม่เคยคิดเลยว่าดอกเบี้ยบานในธนาคารเท่าไหร่ ถ้าเงินไม่มีสักบาทจะแต่งกันไหมกับรักที่ทรหดเกินไป โหดเกินไป ต้องไปที่ผับไฮโซขับไปด้วยรถญี่ปุ่นคันโตก่อนนอนต้องมี message เพียงบอกเธอว่านอนฝันดี อยากไปเหลือเกินรีสอร์ทดีๆได้ตั๋วเครื่องบินมาอย่างฟรีฟรีอยากมีทีวีรุ่นใหม่ต้องเข้าไปที่พาวเวอร์บา
จนไม่กลัวแล้วอ่ะหมดสภาพแล้วอ่ะ
หนึ่งสองสามไป
หรือว่าความรักยิ่งใหญ่กว่าเงินในกระเป๋าไม่เคยคิดเลยว่าดอกเบี้ย
คุมไว้นะ
ธนาคารเท่าไหร่ ถ้าเงินไม่มีสักบาทจะแต่งกันไหมกับรักที่ทรหดเกินไป โหดเกินไป
ใครไม่พอเมาที่ข้าด้วยนะ
เมื่อกี้ใครขอสาวสวนแตงนะ
เอ้าถ้าจะดิ
มันได้ใช่ไหม
ถ้าท่านร้องข้าก็ฟังเนี่ย
จริงมาจากดวงใจไม่เคยสนใจลำบากยังไงก็เลยต้องมาพิสูจน์ไม่ว่าจะเป็นเงินเท่าไหร่ หรือว่าความรักยิ่งใหญ่กว่าเงินในกระเป๋าไม่เคยคิดเลยว่าดอกเบี้ยบ้านในธนาคารเท่าไหร
เจ้าของเกวียนทะเบียน
ถ้าเงินไม่มีสักบาทจะแต่งกันไหมกับรักที่ทรหดเกินไป
โอ้พับไปแล้วนะ
เกินไป กับหัวใจของคนคนหนึ่ง
มันมากเลยว่ะ
ไปยกขาจอนขึ้นมานั่นน่ะไม่ใช่มันฉีกแหกกระดูกหักแล้วหรือไงวะน่ะ ให้ตายเถอะ
จอนสควอตเลย
อายุก็เยอะแล้ว
หน้าท้องน่ะ
กระดูกกระเดี่ยวไม่ค่อยดี
คือแบบแหกเมื่อกี้กระดูกดังกรอบๆอะ
โอ้เหนื่อยชะมัดเลยเนี่ย